สวัสดีค่ะ มีบ้านน็อคดาวน์มาฝากอีกหลังหนึ่งนะคะค่ะหลังนี้นะคะมีพื้นที่ใช้สอยนะคะ6 คูณ 6 ตารางเมตรนะคะ ค่ะตัวเรือนบ้านเป็นไม้เนื้อแข็งโครงสร้างนะคะ ก็เป็นพวกไม้เต็งไม้แดงไม้ประดู่นะคะ ค่ะสูง1 เมตรนะคะ ค่ะก็เป็นอีกหลังหนึ่งนะคะ ซึ่งเหมาะที่จะทำเป็น ตั้งเป็นบ้านสวน ค่ะเรือนรับรองแขกได้เลยนะคะ ก็ถือว่าสวยงามหรือทำเป็นที่อยู่อาศัยของตัวเองได้เลยนะคะ ก็สวยงามมากๆเลยนะคะ ค่ะบันไดทางขึ้นนี่เลยนะคะ5ขั้นบันไดแล้วก็มีประตูกันน้องหมาให้ด้วย ค่ะ ราวบันไดนะคะ แกะสลักลวดลายสวยงามมากๆเลยนะคะค่ะตรงระเบียงหน้าบ้านนะคะ ก็ติดลูกกรงนะคะ ลวดลายสวยงามมากๆเลยนะคะ ค่ะ3 คูณ 6นะคะ ตรงระเบียงหน้าบ้านนี้นะคะ ค่ะแล้วก็มีพนักพิงนั่งเล่นด้วย ลักษณะการตีฝ้าเพดานก็จะตีแบบแนวเรียบๆเลยนะคะ ค่ะแล้วก็ชายคาบ้านติดตั้งหยดน้ำนะคะ ลวดลายสวยงามมากเลย นี่เลยลักษณะการตี ฝาบ้านนะคะ จะติดแบบฝาเฟียมนะคะ เห็นไหมสวยงามมากๆเลย ค่ะประตูทางเข้าเป็นประตูสไลด์นะคะ สไลด์ปิดเปิดนะคะ เป็นสไลด์ปิดเปิดซ้ายขวานะคะ ค่ะตรงนี้มี1ห้องนอนนะคะ กว้างอยู่ที่3 คูณ 6นะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะได้2ห้องก็สามารถทำกั้นห้องได้เลยนะคะทำเป็น2ห้องได้เลยนะคะ ฝ้าเพดานนะคะ จะตีแบบแนวเรียบๆเลยนะคะ ค่ะก็เป็นอีกหลังนึงนะคะ ก็ถือว่าสวยงามมากๆเลยนะคะ ค่ะแล้วก็มีประตูนะคะที่เปิดออกไปทางด้านหลังบ้านได้นะคะ ที่อาจจะให้เพื่อนๆต่อเป็นห้องน้ำห้องครัวได้อีกนะคะ ค่ะหน้าต่างก็เป็นหน้าต่างแบบวีโก้นะคะ ค่ะเปิดได้90องศาเลยค่ะมีทั้งหมด4ช่องช่องละ4บานนะคะ โอเคค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ก็กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ VV ออนทัวร์ด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ